เมื่อคณะพระภิกษุสงฆ์แปรแถวมารับบาตร จะได้เกิดปรากฏการณ์ตักบาตรท่ามกลางสายฝนขึ้นอุสาธุสาธุสาธุเห็นไหม ถ้ารักการสร้างบารมีฝนนี้ก็ไม่เป็นอุปสรรค เออนี่ไง เพราะหน้านี้มันหน้า จ้าถูกต้องโอ้นี่นะ โอ้นี่ไง แต่ว่าจะแถมฟ้าลงมาแล้วกัน เสียงไม่ต้อง เอาแต่สายฝนมา แม้ฝนจะตกตอนตักบาตรนั้นยังไม่เพียงพอ สาธุชนก็หลั่งน้ำตาอีกด้วยโอ้ เพราะตั้งแต่มีนครอำเภอนครชัยศรีมา ไม่เคยไม่เคยได้มีโอกาสตักบาตรพระเป็นพันๆรูปอย่างนี้เลยสาธุโอ้ มันดีใจจริงๆเนี่ยที่ได้มาตักบาตรวันนี้เนี่ย มันอิ่มใจเหลือเกินเนี่ยน้ำตาที่หลั่งออกมาจากความปิติใจ ประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน กับสายฝน โอ้ แม้แต่ชาวฟ้าเนี่ยเห็นไหม ยังหลั่งน้ำตามาเช่นเดียวกัน ปิติใจ มันมีสิ่งอจินไตยเกิดขึ้นเลย สายฝนที่ตกลงมาเป็นเม็ดเนี่ย พระสารีบุตรท่านนับได้ เออเอาละสิ เนี่ย ตัวเอง ไปศึกษามั่งนะ ว่ามันมีจริง นี่ไง ต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วย โอ้เอาหนักก็อีกเครื่องคิดเลขคิดไม่ทันนะ นี่ พอตกมาปั๊บ อืมปึ๊บเลยเออ ไม่ธรรมดาหรอก